สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ โอ้วันนี้เป็น อะไรที่พิเศษพิเศษมากเลยนะผมว่าใครได้ดูเหรียญนี้แล้วเนี่ย นะ ถือว่าโชคดีถือว่าโชคดีและใครที่เข้ามาดูแล้วก็ นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดให้เพื่อนๆนะกดติดตาม ให้เพื่อนๆแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้จักเหรียญนี้กัน นะเหรียญนี้มีราคานะครับเหรียญนี้มีราคาแพงนะโดยหลักของการตลาดแล้วเนี่ยผู้นักสะสมเนี่ยเขาก็ ให้ราคาเหรียญนี้แพงนะ เหรียญนี้แพง และผมก็ดูจากรูปลักษณ์จากในเรื่องของกายภาพของเหรียญแล้วผมว่าเหรียญนี้ทำออกมาเลย นะได้คลาสสิก ได้สวยงาม นะทั้งในเรื่องของ เส้นสายรายละเอียดเนี่ยโอ้โหสวยมาก เพื่อนๆสวยมากเลย และยิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านสองพระองค์พร้อมกับ พระนามย่อขนาบข้างเลยเห็นไหม เป็นรูปพระสมเด็จรัชกาลที่9กับรัชกาลที่5แล้วก็มีจปรกับพปรเห็นไหมครับ นี่ไงนี่คือความพิเศษและสังเกตเห็นไหมครับ กายภาพของเหรียญเนี่ยโอ้โหมันสวยจริงๆดูเพื่อนๆดูสิเนี่ยยังไม่ได้เห็นข้างหลังนะ ยังไม่เห็นข้างหลังนะ เหรียญนี้ออกแบบได้สวยงามมากมิน่ามันถึงเป็นเหรียญที่มีราคา มิน่ามันถึงเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าจริงๆแค่เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านสองพระองค์ก็ถือว่า นะ เอาไปขึ้นคอเอาไปใส่ติดตัวนี่ผมว่าสุดยอดนะ ผมถือว่าเป็นเครื่องรางเป็นของขลังได้อีกแบบประเภทหนึ่งเลยนะ สวยจริงๆเพื่อนๆสังเกตไหมเส้นสายลายเส้นรายละเอียดนี่คมชัดลึก นะคมชัดลึก และมีความละเอียด ลายเส้น สวยงามมาก นะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่น100 ปีนะรุ่น100 ปีแพทยากร นะครับ หรือชาวบ้านถือว่าไอ้นักสะสมเขาก็เรียกว่าไอ้เหรียญบ้านใหญ่บ้านใหญ่อะอย่างนี้ราคาแพงนะอย่างนี้มีราคาสูงกับ หน้าเหรียญนี่เยอะมากหน้าเหรียญเยอะมากเพื่อนๆนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครเจอเหรียญนี้โหเก็บได้ก็เก็บเลยสวยมากสวยมากแต่ที่บอกนะครับการเก็บของที่ระลึกที่เป็นเหรียญกษาปณ์แนะนำอยากให้เก็บเป็นชุด เก็บให้มันครบวาระ เก็บเป็นชุดให้ครบวาระแล้วก็หาสวยๆโอ้โหเพื่อนเลยมันเป็นอะไรที่มัน แหมมันมีสตอรี่อ่ะมันมีเรื่องเล่า นะครับ ยิ่งการออกแบบที่สวยงามคมชัดเจน เส้นสายรายละเอียดมีครบอย่างเงี้ยโอ้ ผมว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วนะ หาไม่ได้อีกแล้วนะ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดในเหรียญกันเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ดูดิ เพื่อนดูดิ ผมเห็นนะผมขนลุกเลยดูในความสวยงามดูในความดูดิ นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นรัชกาลที่5คือซ้ายมือเราขวามือคือรัชกาลที่9และฉลองพระองค์เห็นไหมเต็มยศเหมือนกัน แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเพื่อนเหรียญเนี่ย ความคมชัดเนี่ย เส้นสายรายละเอียดเนี่ยออกแบบได้สวยมากแม้แต่เส้นพระศกของท่านเห็นไหม อริยบทในการใส่แว่นตรงเห็นไหมครับดูดิ แกะได้สวยมากแกะได้สวยมาก ผมว่าหายากนะเหรียญนี้ก็ไม่เห็นมีคนทำ ด้วยเหตุจำนวนสร้างน้อยด้วยเขาบอกนะเห็นไหมครับ100 ปี ศิริราชแพทยากรเห็นไหมครับนี่เขาเรียกบ้านใหญ่นะบ้านใหญ่เห็นไหม เนี่ยอย่างนี้เรียกบ้านใหญ่นะเพื่อนๆนะจำไว้นะ นี่เขาเรียกเหรียญบ้านใหญ่มันจะมีบ้านเล็กอีกเดี๋ยวก็ดูต่อไป นะ100 ปีศิริราชแพทยากร เห็นไหมครับสวย นะออกแบบดูดิ ดูแม้แต่บ้านแม้แต่อย่างเงี้ยแม้แต่ตึกเนี่ยเห็นไหม ดูเขาออกแบบนี่เส้นสายรายละเอียดเขาแบบว่าคมชัดมีก้อนม่วงก้อนเมฆเห็นไหมครับ นี่คืองานศิลปะที่แบบว่าเว้ย ที่มันจุลงในเป็นวัตถุมงคลและเหรียญกษาปณ์นะครับแบบ สวยอ่ะเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม สวยมากสวยมาก นะดูพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ดูดิ สวยมาก แกะได้สวยมากออกแบบได้ดีมาก นะครับเพื่อนๆนะจำไว้เพื่อนๆดูแล้วก็ นะครับเนี่ยของมีค่านะไม่ใช่ไม่มีค่ามีค่ามากเลย นะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆสวัสดีครับ